ของเรื่องของจุดยืนเรื่องของรายได้พลทหารครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องการจะทำเราต้องการปรับจากระบบทหารเกณฑ์เป็นทหารสมัครใจ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
และเพื่อเพิ่มแรงดึงดูดให้คนนั้นอาสาเข้ามาเป็นทหารเนี่ยเราเห็นว่ามีความจำเป็นที่ต้องเพิ่มรายได้ของพลทหาร ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับไม่มีการหัก
อืม
ค่าอาหารเพื่อที่ว่าคุณภาพชีวิตของพลทหารนั้นเพียงพอที่คนจะกล้าอาสาเข้ามานะครับ แต่ว่าเรื่องที่สองที่อยากจะแตะคือเรื่องของงบประมาณอย่างที่ผมต้องย้ำว่าผมว่าเรากำลังหลงประเด็นเล็กน้อย
อืม
นะครับเราพูดถึงตลอดว่างบเนี่ยขึ้นมาทุกปียกเว้นปีที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลเนี่ยความจริงต้องเรียนว่ามันมีการคลาดเคลื่อนหรือความไม่เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองด้านด้านแรกคือเรื่องของเศรษฐศาสตร์ทุกคนจะพูดถึงงบประมาณเรื่องของเม็ดเงินหรือเขาเรียกว่า nominal คือไม่การไม่มีการคิดถึงอัตราเงินเฟ้อเลยซึ่งความจริงแล้วเนี่ยความจริงพอเอาอัตราเงินเฟ้อเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นขนาดนั้น
ครับ ครับ
อย่างที่สองคือสัดส่วนต่อ จี ดี พี เนี่ย คงที่นะครับความจริงมีการลดตัวลงมาด้วยซ้ำผมไม่ได้บอกว่าเราไม่สามารถลดได้เพราะดูจากการใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรือดำน้ำหรือเรื่องเรื่องอื่นๆเนี่ยดูมีความเป็นไปได้ที่จะลดลงมานะครับแต่ว่าไม่อยากให้เป็นประเด็นทางการเมืองที่ว่างบกลาโหมเนี่ยขึ้นมาตลอดเรื่อยๆเพราะมันข้อเท็จจริงมันไม่ใช่
อืม อืม ครับ อืม
นะครับแต่ประเด็นสุดท้ายเนี่ยคือผมอยากจะกลับมาที่หมวดเจียพูดคือผมอยากให้แยกระหว่างเรื่องของ ลดกำลังพลกับลดงบประมาณ
อืม
เรื่องลดกำลังพลเนี่ยผมพอเห็นเหตุและผลผมเห็นด้วยว่าภัยคุกคามในอนาคตเนี่ยไม่ได้เป็นรูปแบบของการที่ว่าจะต้องมีกำลังพลเยอะมาต่อสู้บนสนามรบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในงบประมาณกลาโหมเนี่ยเรื่องกำลังพลอาจจะสามารถลดลงมาได้ไม่ว่าจะระดับนายพลหรือระดับอื่น แต่การลดกำลังพลไม่ได้หมายความว่าจะต้องลดงบประมาณเสมอไปเพราะเราถ้าเราเชื่อว่าภัยคุกคามเนี่ยเปลี่ยนจากการต่อสู้กับกำลังพลเนี่ยเป็นเรื่องของนิวเคลียร์เป็นเรื่องของยุทโธปกรณ์เนี่ย
อื ม ครับ
ถ้าเรากล้าที่จะลดกำลังพลมาเพื่อรักษาความมั่นคงเราอาจจะต้องมาลงทุนเพิ่มกับยุทโธปกรณ์
อืม อืม
แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยคือเราไม่แน่ใจว่ายุทโธปกรณ์ที่กลาโหมลงทุนไปเนี่ยมันมีความจำเป็นจริงหรือเปล่าเพราะไม่มีการตรวจสอบอย่างสมัยที่รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลเนี่ยก็มีการพยายามที่จะซื้ออุปกรณ์เช่นเรือดำน้ำแต่เราก็ตั้งคำถามเราก็ตั้งคำถามว่าซื้อมาแล้วได้ประโยชน์อะไร
อืม อืม ครับ อืม
คนมีคนที่ใช้เป็นหรือเปล่าพอคำตอบตรงนั้นไม่ชัดเจนเราก็หยุดการใช้งบประมาณตรงนั้นผมถึงบอกว่าไม่จำเป็นว่าลดกำลังพลเนี่ยเป็นการลดลดงบประมาณเสมอไปแต่ยุทโธปกรณ์ที่ใช้จ่ายเนี่ยต้องมีการตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยต้องมีภาคประชาชนเข้าไปตรวจสอบสังเกตการตั้งคำถามได้
อืม อืม
นั่นคือสิ่งที่สำคัญกว่า
ครับเพราะฉะนั้นจุดยืนประชาธิปัตย์คือลดกำลังพลได้แต่เรื่องลดงบทหารหรือไม่ต้องต้องคุยกันอีกเรื่องหนึ่งอย่าเอาสองนี้ปนกัน
ผมคิดว่าผมคิดว่าเป็นไปได้นะครับเพียงแต่ว่าเราคือสิ่งที่สำคัญกว่าคือถึงแม้จะลดไปถึงแม้จะลดไปเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยไอ้ที่ใช้อยู่เนี่ยต้องมีการตรวจสอบที่โปร่งใสมากขึ้นเยอะนะครับนั่นคือนั่นคือปัจจัยสำคัญ
อืม ครับ ครับ ผมผมถามนิดนึงคือคือในบรรยากาศตอนนี้เนี่ยก็มีพรรคการเมืองวิพากษ์วิจารณ์เยอะเพื่อไทยก็วิจารณ์เรื่องเรื่องงบงบทหารเยอะหรือว่าอนาคตใหม่ก็วิจารณ์เยอะแต่ประชาธิปัตย์เนี่ยท่าทีมันเหมือนกับจะบอกว่าคนอื่นที่วิจารณ์เนี่ยเล่นการเมืองแล้วตัวเองเนี่ยใสๆไม่ได้เล่นการเมืองอย่างเช่นพอคนอื่นพูดเรื่องอยากจะลดงบทหารก็มาบอกว่าคุณกรณ์ก็บอกว่างบทหารไม่ได้เพิ่มเยอะเมื่อเทียบกับ จี ดี พี แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะตั้งคำถามว่างบทหารมันไม่ต้องเทียบกับ จี ดี พี ก็ได้มันมีวิธีวิธีเทียบชุดอื่นใช่ไหมครับเช่นเมื่อเทียบงบประมาณของทหารงบกลาโหมแต่ละปีเนี่ยในรอบ สิบสอง ปีเนี่ยตอนปี สี่สิบเก้า หลังจากรัฐประหารครั้งที่หนึ่งเนี่ยงบมันอยู่ที่ แปดหมื่น กว่าล้านตอนนี้เนี่ยปี หกสิบสอง นะครับ สิบสอง สิบสาม ปีเองมาอยู่ที่ สองแสน สองหมื่น ล้าน สิบสอง ปีเนี่ยมันเพิ่มขึ้น สาม เท่าเนี่ย
ครับ
จะอธิบายยังไงว่างบทหารไม่ได้เพิ่มขึ้นสามสิบสอง
ผมผมอธิบายได้
ขอ
ปีเพิ่มขึ้น สาม เท่าประเทศนี้รวยขึ้น สาม เท่าเหรอครับ
ขออธิบาย นอกเหนือจากการเทียบสัดส่วนของงบประมาณกลาโหมต่อ จี ดี พี แล้วอีกตัวชี้วัดหนึ่งที่วัดได้คืองบประมาณกลาโหมต่องบประมาณทั้งประเทศ
ครับ
ตัวเลขนั้นก็ไม่ได้ขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราพยายามจะย้ำเพื่อให้ข้อเท็จจริงอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงก่อน
อืม ครับ
ไม่ได้หมายความว่าเราคิดว่าลดไม่ได้
อืม
นะครับแต่สิ่งที่ประชาธิปัตย์ทำมาตลอดก็คือว่าความจริงพรรคเดียวนะครับมีหลายพรรคอาจจะพูดกันเยอะแยะเรื่องงดลดงบประมาณกองทัพเนี่ยแต่สิบปีที่ผ่านมามีพรรคเดียวเท่านั้นที่กล้าลดจริงๆนะครับและไม่ใช่กล้าลดแค่สัดส่วน
ครับ อันนี้ได้ได้ยินหลายรอบอย่า tie-in เยอะ
ต่อจี ดีพี อ่าใช่ครับแต่ต้องย้ำต้องย้ำนะครับเพราะว่า
จำได้จำได้จำได้ครับ
ครับเพราะว่ามันพูดกันเยอะแต่ว่ามีพรรคเดียวที่ทำนะครับ
ครับ อ่าครับ เอาตกลงตกลงคิดว่าการที่งบทหารในหลังปี สี่สิบเก้า จนถึง หกสิบสองเนี่ยสิบสาม ปีเพิ่มขึ้น สาม เท่าเนี่ยปกติไหม
คือผมคิดว่าเพราะถ้าเกิดเราเพิ่มการตรวจสอบให้งบประมาณที่ถูกใช้เนี่ยมีความโปร่งใสมากขึ้นโดยปริยายเราจะสามารถค้นพบ
ครับ ครับ ครับ
การใช้งบประมาณบางครั้งที่ไม่ไม่เหมาะสมแล้วก็จะลดตรงนั้นมาได้ผมเชื่อว่าลดได้นะครับ
อืม ครับ